โลกมนุษย์เป็นมาอย่างไร มีใครเคยสงสัยไหมว่าตัวมนุษย์เราไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใด อาศัยอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ เราและเขาเหล่านั้นมีชีวิตความเป็นมาอย่างไร ในชุดสารคดีต่อไปนี้ เราจะมาค้นหาคำตอบกัน แต่ก่อนอื่น ขอเรียนให้ทราบเบื้องต้นก่อนว่าคำตอบที่เรากำลังค้นหาต่อไปนี้ เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น โดยอาศัยพื้นฐานคำตอบจากการศึกษาของนักวิจัยจากทั่วทุกมุมโลกที่พยายามจะหาคำตอบกัน โดยตั้งอยู่บนหลักการทางวิทยาศาสตร์มิใช่การกล่าวอ้างกันแบบเลื่อนลอย สารคดีชุดนี้อาศัยการสืบค้นในบรรดาข้อมูลทั้งหลายที่มีอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต มาสรุปรวบรวมอธิบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เรียกกันว่า เอ ไอ นั่นเอง เราจะแบ่งออกเป็นตอนๆ โดยเริ่มจากการหาคำตอบว่า โลกที่เราอาศัยกันอยู่นี่มีความเป็นมาอย่างไร สิ่งมีชีวิตบนโลกมาจากไหน จากนั้นจะมุ่งหาคำตอบไปเฉพาะเรื่องว่า มนุษย์ถือกำเนิดมาอย่างไร เส้นทางเดินจากจุดเริ่มของการกำเนิด มนุษย์เราผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง ที่ทำให้เกิดจุดของการเปลี่ยนแปลง เรื่อยมาจนถึงการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์โลกในปัจจุบัน ทำไมถึงหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายภาษา รวมไปถึงถิ่นที่อยู่ตามทวีปต่างๆ กระจายไปทั่วทุกมุมโลก และท้ายที่สุดแต่ไม่สุดท้ายคือ แนวโน้มที่อาจเป็นไปได้ในอนาคต โดยจัดทำเป็นเรื่องราวสำคัญสำคัญแบบสรุป เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ ทั้งหมดนี้จะมี เจ็ด ตอนด้วยกันคือ ตอนที่หนึ่ง กำเนิดโลก ตอนที่สอง กำเนิดและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต ตอนที่สาม กำเนิดของมนุษย์ ตอนที่สี่ มนุษย์ในยุคช่วงก่อนประวัติศาสตร์ ตอนที่ห้า อารยธรรมช่วงแรกของมนุษย์ ซึ่งตอนนี้จะกล่าวถึงปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาอารยธรรมคือ ภาษาเกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ตอนที่หก สงครามและความขัดแย้ง อันเป็นเหตุให้เกิดการก่อรูปร่างแบ่งแยกเป็นประเทศต่างๆ และตอนที่เจ็ด อนาคตโลกจะไปทางใด จะเป็นอย่างไร เรามาติดตามชมกัน กำเนิดจักรวาลสู่การกำเนิดโลก จากแบบจำลองที่ยอมรับกันในปัจจุบัน มีข้อสันนิษฐานว่ากำเนิดของจักรวาลเกิดมาจากเหตุการณ์ที่เรียกชื่อว่า บิ๊กแบง เกิดเป็นเมฆแก๊สและฝุ่นเนบูลากระจายออกไป เกิดเป็นกาแล็กซี่ต่างๆเป็นล้านล้านกาแล็กซี่ภายใต้สิ่งที่เราเรียกกันว่าจักรวาล อันไม่มีขอบเขตและที่สิ้นสุด เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อน เวลาผ่านไปอีกเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านปี คือประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันสี่ร้อย ล้านปี เกิดปรากฏการณ์หนึ่งก่อตัวขึ้นในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก เกิดเป็นระบบสุริยะ ซึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง รายล้อมไปด้วยดาวเคราะห์ต่างๆที่เป็นบริวารในระบบสุริยะมีทั้งหมด แปด ดวง ซึ่งหนึ่งในนี้ก็คือโลก ที่เกิดจากการรวมตัวกันของเมฆก๊าซและฝุ่นในอวกาศ เกิดเป็นแผ่นที่มีชื่อเรียกว่า โปรโตแพลเนตารี ซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบหลักที่ดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ และวัตถุขนาดเล็กอื่นๆก่อตัวขึ้น มีสภาพร้อนและเป็นแมกมา รวมทั้งการชนขนาดใหญ่ที่เป็นเหตุให้แกนการหมุนของโลกเอียงไป และทำให้เศษวัสดุบางส่วนหลุดไปโคจรรอบโลก ซึ่งคือดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของโลกอีกด้วย เมื่อโลกใหญ่พอ ความร้อนจากการชน การยุบตัวและการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี ทำให้วัสดุหลอมเหลวหนัก หรือธาตุหนักเช่นเหล็กจมลงสู่ศูนย์กลางเป็นแกนโลก ขณะที่ซิลิเกตและวัสดุเบาไต่ขึ้นเป็นแมนเทิลและเปลือกโลก กระบวนการนี้เป็นการแยกชั้นวัสดุ มีการปลดปล่อยก๊าซจากภูเขาไฟ นำไปสู่การเย็นตัวและแข็งตัวเป็นโครงสร้างชั้นของเปลือก หรือผิวชั้นนอกของโลก การนำพาน้ำปรากฏขึ้นเป็นมหาสมุทรแรก และชั้นบรรยากาศพื้นฐานที่พื้นผิวโลก ในยุคแรกก่อตัวเป็นทวีปยุคแรกและการเริ่มเป็นแผ่นธรณี จากนั้นก็มีวิวัฒนาการของชั้นบรรยากาศ และมหาสมุทร ที่พื้นผิวเกิดสภาพทางไบโอเคมี และการเปลี่ยนแปลงของระบบภูมิอากาศ มีเศษอินทรีย์สะสมในแหล่งน้ำ อาจถูกสังเคราะห์ในมหาสมุทรยุคแรก ที่พัฒนาไปสู่สภาพที่เอื้อเฟื้อและสนับสนุน กระบวนการทางชีวภาพที่เริ่มมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในยุคนี้ถูกเรียกชื่อว่ายุคแฟเนโรโซอิก แต่ละช่วงเวลาของการเปลี่ยนถ่านใช้เวลาในระดับล้านถึงพันล้านปี ขอจบการหาคำตอบโดยสรุปว่าโลกเกิดขึ้นได้อย่างไรไว้เพียงแค่นี้ก่อน ส่วนโลกจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงต่อไปอย่างไร ติดตามชมได้ในตอนต่อไป